สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ชีวิตปัจจุบันบอล บางแก้วทนทุกข์หลายปีโดนคนดูถูกบอล บางแก้วล้างชื่อให้ตัวเองสำเร็จหลังพ่อของเบนซ์แฟนสาวของบอลที่จากไปออกมายอมรับผิดว่ากล่าวหาบอลว่ามีส่วนทำให้ลูกต้องจากไปด้านบอลชี้อยู่กับความทุกข์ใจมา3ปีโดยสังคมกล่าวหาว่าเป็นคนทำวันที่9สิงหาคม 2565 จากกรณีที่เมื่อ3ปีก่อนได้เกิดเหตุการณ์ที่บ้านของบอล บางแก้วหรือพงเพชรสินสุวรรณและมีผู้จากไปคือเบนซ์แฟนสาวของบอลซึ่งในช่วงแรกมีพิรุธหลายอย่างจนมีคนคาดว่าบอลเป็นคนทำแล้วจัดฉากบ้านตัวเองแต่ว่าตลอดเวลาบอลได้ยืนยันว่าไม่ใช่ความจริงอย่างแน่นอนล่าสุดคุณพ่อของเบนซ์ได้ออกมาชี้แจง3ประเด็นที่สำคัญผ่านเฟซบุ๊กคือคุณพ่อต้องการขอโทษและขอแก้ข่าวที่ทำให้เข้าใจผิดมีการกล่าวหาบอล บางแก้วและครอบครัวโดยคุณพ่อได้โพสต์และกล่าวหาบอล บางแก้วและครอบครัวในเรื่องการจากไปของเบนซ์ทำให้ประชาชนเข้าใจบอล บางแก้วผิดไปอย่างไรเรื่องนี้อาจจะเป็นความเคราะห์ร้ายอายุสั้นของเบนซ์และลูกสาวของตนบังเอิญจากไปจากเหตุการณ์นี้และทางคุณพ่อเข้าใจผิดคุณพ่อหวังว่าบอล บางแก้วและครอบครัวจะเข้าใจและยกโทษให้กับคุณพ่อที่เข้าใจผิดพร้อมดำเนินการถอนคุณพ่อขอโทษเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนื่องจากการที่คุณพ่อโพสต์ว่าการดำเนินคดีนั้นล่าช้าเวลาผ่านมานาน4ปีเนื่องจากคุณพ่อเป็นชาวบ้านธรรมดารู้เท่าไม่ถึงการไม่มีความรู้ด้านกฎหมายตนจึงกล่าวขอโทษเป็นอย่างสูงต่อเจ้าหน้าที่กระบวนการยุติธรรมและหากมีสื่อใดต้องการข่าวตนพร้อมให้ข้อเท็จจริงขณะที่บอล บางแก้วบอกว่าตลอดระยะเวลา3ปี7เดือน12วันนับตั้งแต่ที่เกิดเรื่องชีวิตของบอลก็เปลี่ยนไปตลอดกาลบอลถูกตราหน้าจากสังคมถูกบิดเบือนข้อเท็จจริงต่างๆนานาทำได้แค่เงียบอดทนต่อคำดูถูกจนบางครั้งก็อยากอธิบายบ้างอย่างไรก็ตามด้วยความเป็นคนนิ่งๆเลยไม่ได้ตอบโต้แม้จะมีข่าวล่าสุดที่เมื่อไม่กี่เดือนก่อนนักข่าวติดต่อมาหาบอลและครอบครัวเพื่อให้ตอบโต้บอลก็เลือกที่จะเงียบใจหนึ่งก็อยากจะบอกความจริงแต่ก็เลือกเก็บไว้ในใจตนรู้สึกแย่ที่ทำให้บาสบางแก้วไม่ได้ร้องเพลงและมันยากที่จะกลับมาร้องเพลงกันอีกคำขอโทษไม่ได้มีความหมายใดๆอีกต่อไปคนเข้าใจตนผิดไปไกลเกินกว่าที่จะแก้ไขอะไรได้อีกแต่ตนก็เลือกที่จะอโหสิกรรมและถอนฟ้องแค่ผมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครสักคนหนึ่งยังยากเลยเขาจะคิดว่าผมโหดร้ายใจร้ายเหมือนในข่าวที่เห็นไหมมันเหมือนเป็นตราบาปที่ติดตัวผมไปตลอดชีวิตนี่แหละความรู้สึกลับๆในใจที่ผมอยากพูดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ